สวัสดีครับอยู่กับ เก้าสิบเก้าการเกษตรนะฮะวันนี้พามาดูอะไหล่ตัดหญ้าราคาไม่ถึงร้อยมีรายการไหนบ้างไปดูกันครับ
เอ็นเหลี่ยม สองจุดห้า มิล ยาว ยี่สิบเจ็ด เมตร ราคา ห้าสิบห้า บาท กระปุกเอ็นตัดหญ้าดำ พี วี ซี ราคา สี่สิบห้า บาท กระปุกเอ็นตัดหญ้าสีส้ม ห้าสิบห้า บาท มาพร้อมเอ็นหนา สอง มิล ใบเลื่อยวงเดือนตัดหญ้าขนาด เก้า นิ้ว สี่สิบ ฟัน ราคา หกสิบ บาท ชุดสตาร์ทตัดหญ้าทุกรุ่นราคาเพียง หกสิบ บาท สามารถเลือกรุ่นได้ ใบมีดตัดหญ้า สาม ใบชุดตาโลตัสแท้ ราคา ห้าสิบเก้า บาท สาม ใบ หนึ่ง ชุด จานเอ็นเกรดญี่ปุ่นมาพร้อมเอ็นตัดหญ้าเหลี่ยมขนาด สอง มิล ราคา หกสิบห้า บาท หัวจานฟรีเกรดญี่ปุ่นราคาเพียง สี่สิบห้า บาท เหล็กหนาๆ ทนต่อการใช้งาน ใบมีดปังตอขนาด สิบสอง นิ้วและ สิบสี่ นิ้ว Diamond Finger ราคาเพียง แปดสิบ บาท เกรดญี่ปุ่น ยางกดน้ำมันคาบูเครื่องตัดหญ้าราคาชิ้นละ สิบห้า บาท ซีลกระดุม สี่หนึ่งหนึ่ง สิบ ชิ้นราคา ห้าสิบ บาท สายน้ำมันตัว เอส สามสองแปด ราคาชุดละ ยี่สิบ บาท คลัตช์สามก้อน สี่หนึ่งหนึ่ง ราคา เก้าสิบห้า บาท ผ้าคลัตช์หนาๆ แฮนด์ซ้าย เอ็น บี อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ราคา หกสิบ บาท
ครับผมใครที่สนใจนะฮะอะไหล่ตัดหญ้าราคาไม่เกินร้อยรีบสั่งเลยครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ